ใส่คิดอยากคิดอยากยามคิดอยากกินหยังก็แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้า
อ่า สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องปามีกินข้าวหรือยัง
เนี่ย
มื้อนี้น้องปามีอิ่มแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แม่ก็เลยมากินผู้เดียว แต่ว่าน้องปามีมานั่งเป็นหมู่เพิ่นว่าอันนี้ก็สิได้เมนูเด้อค่ะตำบักหุ่งค่ะ
น้ำปลามีแหลงงาม
อืมมื้อนี้อยากกินแบบแซ่บๆรสจัดๆค่ะ ก็เลยจัดตำบักหุ่งมาเลยค่ะ กินกับข้าวปุ้นกับข้าวสวย สดตำบักหุ่ง
จากบ้านไม่เอาโต๊ะมาละบายสี
อืม
เอาละบายสีกินได้จ้ะ
บรรยากาศบ้านให้เราค่ะ เพราะว่า มันเย็น ตำบักหุ่งแซ่บๆ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ตำบักหุ่งกับข้าว นี่บ่ เอาแต่ผักบัว
ก็พอ
ผักหอม ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ นี่ข้าวปุ้นนำอยู่ ปุ้นเรื่องใส่
ไฟ
มื้อนี้คิดอยากค่ะ
สีใหม่ไหมสีหนูมันพัง สีหนูมันมีแค่สีเดียวมีแค่ละมันสีเดียว
ลูกๆเพิ่นพากันกินแล้วค่ะเพิ่นก็เลยบ่กินนำ แม่ก็เลยกินผู้เดียว
ไอ้สีก็ไหนใช่ อาหารว่าพัดโก้
สดใจคิดอยากคิดอยากยามคิดอยากกินหยังก็แซ่บค่ะ
แม่ไม่ใส่
อืม บางคนมีทำทรงผมอะไรอ่ะ ความเนี่ย
ทรงผมหมูเยีย ทรงผมลิซ่าแบล็คพิงค์
อืมเพราะว่าทรงผมลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ขาดบ่มีส้มผักถ้ามีส้มผักคือสิแซ่บคักค่ะ หน้าบ้านมันเย็นค่ะยามเว็น ช่วงนี้ก็สิมี อั่น เสียงแมง บ่แน่ใจว่าเป็นเสียงหยังค่ะ คือจักจั่นนี่เด้อ ฮ้องแซวเลย
ว่าจะว่าไม่ห้องจ้าถามเลยก็เลยของพี่แก
ไม่ใช่หรอ
ผู้ใหญ่บ้านใหม่เนี่ย
คือปลาผู้บ่ เสียงคือจักจั่นเหรอ เสียงดังนะปลาหนูเนาะ
แต่เขาจะรอเลย
แซ่บครับอืม วันนี้ข้าวปุ้นอัน ว่ามันเป็นข้าวปุ้นบ่ได้ต้มนะคะมันก็เลยแข็งๆแหน่ คือเอา อืม ยามอยากกินหยังก็แซ่บ
ไอ้มันล้อ ใจน้องมันสักขาวเขาจะดี
กินแบบว่า แซ่บๆกินทั้งข้าวทั้งข้าวปุ้น มาบ้านก็เสียงรถไกลไปไกลมาอยู่ค่ะ ยามบ่ายๆหลังบ้านมันสิแดดค่ะ เลยพาลูกมาเล่นหน้าบ้าน โอ๊ย กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะถ้าอยาก ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ คำง่ายๆ แบบ อืม กินยามใดก็แซ่บยามน่ะ ในบักกอก ตำบักหุ่งใส่บักกอก แซ่บคักค่ะ แนวกินบ่ฮู้เปิดฮู้เบื่อก็ตำบักหุ่งเนาะ ข้าวปุ้นด้วย กินได้ตลอด ยำแม่นบ่ มันกินยังแซ่บ อืม มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ